บ้านสวยนะคะ พื้นที่แบบติดถนนใหญ่เลย ดูเสานี่น่าจะเป็นเสาไม้ปะเสาปูนนะคะ เสาปูนออกแบบแบบเหมือนเป็นไม้ หลังใหญ่ เขาให้เช่าด้วย เดี๋ยวขอไปดูนิดนึงนะคะ ใกล้บ้านนี้ อ๋อเขามุงสังกะสีทั้งหลังเลยอ๋อมุงกระเบื้อง บ้านมุงกระเบื้องนะคะ เดี๋ยวเราขอไปดูข้างในหน่อย สาธุขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะคะ โอ้มีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำต้องถามเจ้าของบ้าน มีห้องครัว โอ้ยาวมาถึงตรงนี้ห้องครัวแยกออกมานะคะ มีที่ข้างหลังด้วย ที่ข้างหลังก็กว้างเหมือนกันเนี่ยพื้นที่อยู่ตรงนี้ เบื้องบน